นะครับ ต้องส่งไอ้ปักลูกลูกรักผมเข้าไปนะ ใช้เหยื่ออื่นไม่ ไม่กระดุกกระดิกเลยนะ ต้องส่งไอ้ปักเข้าไปก่อน ต้องเจอลูกรักผมครับ รับรองมีลุ้นแน่นอน นี่เห็นไหมครับ ไปทีแรกนะครับก็ได้มาแล้วนะ หญ้ากับใบไม้ <laughs> เห็นไหมครับ ลูกรักผมจริงๆนะปลั๊กตัวนี้นี่ อือหือฟ้าเริ่มเหลืองแล้วครับ อย่ามาอีกเด้อฝน ผ่านไปเมื่อกี้นะฝน ทำท่าเหมือนจะมาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้เอาละ นึกว่าอะไรโอ้ปลา เอาครับเห็นไหมครับผมว่าแล้วปลาลูกรักผมทำงานแล้วโอ้โห ทำงานแล้ว ลูกรักผมทำงานแล้วโอ้มานี่ มานี่ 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 ต้องเล่นอ่อนๆนะหวานๆกลัวเบ็ดยางนะ มา มาครับ มานี่ น่าเป็นไอช่อนนะทรงนี้ผมมา มานี่ มานี่โอ้โหตัวใหญ่ครับโอ้โอ้ไม่ยอมครับไม่ยอม มา มาซะโดยดี ยังไม่ยอมครับ ยอมไหม ยอมยังไม่ยอมโอ้ไปแล้ว <laughs> โอ้เมื่อยครับเมื่อยเมื่อยแขน โอ้ นี่ครับบอกแล้วส่งปักลงรังผมไปโอ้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 ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม เอาอีกครับ มาครับ เมื่อยแขนเมื่อยแขน มายอมเหอะโอ้โหยังใหญ่แล้วครับพี่น้อง ตัวยังใหญ่อีกแล้ว โอ้โห พี่น้องโอ้โหยังไม่ยอมยังไม่ยอมโอ้ โห โอ้ ต้องเล่นหวานๆครับ งานเบ็ดงาน มาครับ โอ้โห โอ้โหยังใหญ่ครับ ดู เดี๋ยวทุกคน จะเอาขึ้นมายังไงอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ทุกคน ดูไซส์มันก่อน เดี๋ยว ขออนุญาตไปเอา gripper กันนะครับทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับทุกคน อือวันนี้ใหญ่สุดตั้งแต่เคยได้มาเลยนะครับ ผมว่ามีสองอ่ะตัวเนี้ย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โหทุกคน ทุกคนครับ นี่มันโคตรไอช่อน โอ้โหแล้วดูคันผมครับ คันเล็กนิดเดียว ดู โอ้ใหญ่หัวใหญ่กว่ากำปั้นผมครับทุกคน ทุกคนดูครับหัวใหญ่กว่ากำปั้นผมอีกอ่ะ นี่มันโคตรไอช่อนนี่มา โอ้โห ดูตัวมันยังยาวครับ โอ้โห โอ้โหยาวกว่าศอกผมเอง โอ้โหดู สุดยอดครับทุกคน ตัวใหญ่มากครับ ตั้งแต่เคยได้มา <laughs> ดูครับ สุดยอด สุดยอดสุดยอดโอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวปล่อยครับปล่อยปล่อยตามเคยครับ อืม ตัวใหญ่จริงครับขอถ่ายรูปก่อน